ลักษณะของโช็คอัพนะครับ ที่พอใช้ได้นะครับ มันจะคืนตัวเวลาเรากด โช็คอัพลงไปสุดนะครับแล้วปล่อยให้มันยืดออกไปนะครับ แต่ว่าลักษณะของโช็คอัพที่เสียเห็นไหมครับ มันจะกดแล้วมันไม่มีความหนืดอะไรเลยนะ เนื่องจากว่า ตัวของโช็คอัพเนี่ย มันรั่วนะครับ ในส่วนประกอบของโช็คอัพรุ่นใหม่ๆนะครับหรือว่าเป็นโช็คอัพแก๊สเนี่ย มันจะมีทั้งหมด3ส่วนนะครับก็คือมีส่วนของน้ำมันโช็คอัพ ส่วนของแก๊สที่อัดเข้าไปในตัวโช้คอัพแล้วก็ส่วนของอากาศนะครับ ตามมาเลยนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ในการเปลี่ยนโช้คอัพนะครับ ของ Mitsubishi Mirage นะครับ รถคันนี้อาการของเขาคือเวลาวิ่งตกหลุมมันเสียงดังนะดังโครมครามนะ แล้วก็ที่สำคัญ ที่ตัวโช้คอัพเนี่ยมันจะมีน้ำมันโช้คอัพ รั่วออกมานะครับ รถคันนี้เป็น รถขนาดเล็กนะครับ Mitsubishi Mirage เป็นรถขนาดเล็กนะครับหรือว่าเป็นรถอีโคคาร์นะครับ เวลามันวิ่ง มีปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่างเนี่ยมันจะ ได้รับการ สะเทือนนะฮะแล้วก็มันไม่ค่อยเกาะถนนนะครับ เนื่องจากว่าตัวโช้คอัพเนี่ยมันเสียนะครับ ลักษณะของโช้คอัพที่เสีย เรามองด้วยตาเปล่านะครับ ถ้าโช้คอัพที่พอใช้ได้นะฮะหรือว่ายังใช้ได้อยู่เนี่ยมันจะมีความแห้งนะครับ ง่ายๆเลยนะแห้ง ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ส่วนของโช้คอัพที่มีปัญหาเนี่ย มันจะมีความมันของน้ำมันไปเคลือบไว้เห็นไหมครับสองฝั่งนี้จะต่างกันลิบลับเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งแห้งๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มีคราบน้ำมัน เงาวับเลยนะฮะ ผมจัดการถอดนะฮะในตัวโช้คอัพออกจากตัว ดุมล้อนะครับ ข้อควรระวังนะข้อควรระวังนะตัวสายเซ็นเซอร์ ABS เนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่า มัน เบาบางนะตัวสายเซ็นเซอร์ ABS นะครับ โช้คอัพที่พอใช้ได้นะฝั่งซ้ายนะฮะเห็นไหมครับเวลาเรากดลงไปเนี่ย ตัว โช้คมันจะยุบลงไปแบบหนืดๆนะฮะแล้วก็ขึ้น มันก็ขึ้นช้านะเริ่มขึ้นช้า มันก็ไม่ค่อยดีเลยนะผมเคย เล่าประสบการณ์ของผมอยู่แล้วนะครับว่าโช้คอัพที่ดีของผมอันนี้นี่คือโช้คอัพที่เสียนะครับ โช้คอัพที่ดีนะใน ทัศนคติของผมนะหรือว่าแนวคิดของผมก็คือ เวลามันลงเนี่ย มันจะลงเร็วๆนะฮะแต่เวลาขึ้นมันต้องขึ้นช้า หรือ เวลาลง ช้า ต้องขึ้นเร็วนะมันจะสลับกันนะครับ ลงช้าขึ้นเร็ว ลงเร็วขึ้นช้านะจะเป็นโช้คอัพที่ดีนะครับ ลงเร็วนะครับก็คือ เป็นโช้คอัพ พวกน้ำมันนะน้ำมันล้วนๆนะ คือ ในโช้คอัพเนี่ยมันจะมี โช้คอัพน้ำมันล้วนกับโช้คอัพ แก๊สเนี่ยมันก็จะมีไม่ใช่แก๊ส หมดเลยนะไม่ใช่นะครับ แก๊สมันก็จะมีน้ำมันด้วยนะครับก็คือมันจะมีน้ำมัน1ส่วน แก๊ส1ส่วน อากาศที่อยู่ข้างในกระบอก โช้คอีก1ส่วนนะครับ ถ้ามันไม่มีอากาศข้างในมันเป็นไปไม่ได้นะครับส่วนของน้ำมันก็มีน้ำมัน1ส่วนแล้วก็มีอากาศ1ส่วนนะครับ ในส่วนของ ตัวแก๊สที่อัดเข้าไปเนี่ยจะไม่มีนะครับ ตัวนี้คือยางเบ้าโช้คที่มันมีปัญหานะเรามาว่ากันถึงเรื่องโช้คอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันลงเร็วแล้วมันขึ้นช้าโอเคนะครับนี่คือโช้คอัพที่ดีสำหรับ ที่ผมเช็คนะครับแต่ถ้ามันลงเร็ว ขึ้นเร็วเนี่ยโอ้ มันเสียแล้วนะฮะในนี้เสียแล้วหรือว่าลงช้าขึ้นช้านี่ก็ เป็นเพราะว่าเราอัดน้ำมัน เบอร์หนืดเกินไปนะสมัยก่อนเนี่ยผมเคยเจอรถที่ลงช้าขึ้นช้านะครับ คือแข็งปังเลยนะ มันเหมาะสำหรับรถที่ ชอบแข็งๆนะครับ ก็คือเขาใช้น้ำมันไม่ใช่น้ำมันโช้คอัพนะครับเป็นน้ำมันเกียร์นะเกียร์เบอร์90จะมีความหนืดมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราผ่า โช้คอัพออกมาดูเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างในมันจะมีน้ำมันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเบอร์น้ำมันจะมีเบอร์1กับเบอร์2คือเบอร์1เนี่ยก็จะมีความหนืดมากกว่านะครับความหนืดมากกว่าเนี่ยก็จะประมาณ น้ำมันเครื่องเบอร์10 10 30อะไรประมาณนี้ความหนืดที่2ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเบอร์10 40อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าจะเอาหนืดมากกว่านั้นก็คือแข็งปังเลยเนี่ยก็คือเอาเบอร์90ใส่เลยนะฮะ เบอร์90มันก็จะมีความหนืดขึ้นนะครับ ตัววาล์วของโช้คอัพเดี๋ยววันหลังผมจะพาโช้คอัพมาให้ดูนะมันมีวาล์วอยู่ข้างใน แล้วทำไมโช้คอัพรุ่นใหม่ๆถึงไม่ทนเท่ารุ่นเก่าๆนะ มีคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือเวลา รถขับใช้งานปกติดีๆนะครับ แต่พอขึ้น service นะครับอาจจะไปปะยางนะหรือว่าขึ้น แม่แรงนะครับข้างใดข้างหนึ่ง พอรถ ลงจากการ service หรือว่าเสร็จแล้วเนี่ย รถกลับมีความแข็งกระด้างขึ้นนะครับ เหมือนไม่มีโช้คนะนั่นคือจะเป็นที่มาของ EP ที่จะทำต่อไปนะครับ ผมก็สั่งโช้คใหม่เข้ามานะครับแล้วก็เปลี่ยนยางเบ้าโช้คนะครับเพราะว่ายางเบ้าโช้คเนี่ย เวลาโช้คมันเสียเนี่ยมันจะ รับเต็มๆนะมันจะรับ การสั่นสะเทือนหรือว่าแรงกระแทกโดยตรงจาก ตัวของ body รถยนต์นะครับ แล้วก็ตัวยางกันฝุ่นก็สำคัญนะก็ต้องเปลี่ยนออกไปนะครับตัวยางเบ้าโช้คเนี่ยมันจะมี ตัว ยางเนี่ยอยู่กับตัวเหล็กนะมันจะไม่มาสำเร็จรูปนะมันจะมาเฉพาะยางนะครับบางยี่ห้อก็จะมาทั้งสำเร็จรูปมาทั้งเบ้าเลยนะครับบางยี่ห้อก็แล้วแต่เขาออกแบบนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าเขาออกแบบมาอย่างไงแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นผมก็เอาใส่เข้าไป ในรถนะครับ เนื่องจากว่าตัวโช้คเวลามันเสียเนี่ย ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับผลเสียตามมาจะมีอะไรหนึ่ง นะครับตัวบูชปีกนกลูกหมากปีกนกเนี่ยคือรับเต็มๆนะ มีการรับ แรงสั่นแรงกระแทก จากเวลาที่เราขับ ไปลงหลุมหรือว่าไปโดนลูกระนาดนะครับ บางทีเราก็ไม่ตั้งใจที่จะ วิ่ง ผ่านไปอย่างเร็วๆนะพอดี บางจังหวะเราอาจจะเผลอนะก็ทำให้ตัวชิ้นส่วนของอุปกรณ์ข้างเคียงมีปัญหา ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะ บางท่านก็บอกว่าผมขับรถเก่งนะฮะโช้คเสียแค่นี้ไม่มีปัญหาสำหรับผมนะฮะ ผมสามารถ control รถได้นะฮะ ไม่ผิดนะฮะมันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็จะกระทบกระเทือน ไปยังอุปกรณ์ข้างเคียงนะฮะอย่างเช่นพวกลูกหมากปีกนกบูชปีกนกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือยางรถยนต์นะมันจะเริ่มเสียนะฮะ มันเสียเป็นบ้างๆคือมันเสียเป็นหลุมๆนะนั่นคืออาการของโช้คอัพที่มันเสียนะครับคันนี้ผมก็จัดการเปลี่ยนบูชปีกนกแล้วก็เปลี่ยนลูกหมาก ปีกนกไปนะครับ มีการเปลี่ยนอุปกรณ์ข้างเคียงด้วยเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนโช้คไปพวก บูชปีกนกแล้วก็ลูกหมากปีกนกเนี่ย เมื่อมี อาการที่เริ่มจะเสียเนี่ยมันก็จะ พ่วงต่อกันไปนะครับหลังจากนั้นผมก็มา test ทดสอบดูนะครับก็ ผลจากการ test ก็โอเคนะครับ รถเกาะถนนดีนะแล้วก็ไม่มีเสียง กวนใจนะครับผมขอบคุณนะครับในการรับชมนะครับยังไงผมก็ทำคลิปให้แล้วนะครับสำหรับ FC ที่เอารถมาให้เช็คดูช่วงล่างนะแล้วก็ มีคำถามก็คือทำไมโช้คมันใหม่ข้างหนึ่งเก่าข้างหนึ่งนะที่มันใหม่เพราะว่ามันมีน้ำมันโช้ครั่วเข้าไปอาบตัวกระบอกโช้คนะครับมันเลยทำให้ดูใหม่ขึ้นนะครับขอบคุณนะครับในการแนะนำเรื่องราวต่างๆมาทำให้ผมได้มีคอนเทนต์นำเสนอขอบคุณมากมายเลยสวัสดีครับผม